นะ เนี่ยถ้าโยมไปผิดทางชีวิตจะหาความสุขไม่เจอเลยนะ ไปผิดทางแค่องศาเดียวโยม วิ่งไล่ล่าหาความสุขทั้งชีวิตแต่ความสุขมันไม่ได้มีตัวตน นะแต่คนก็ยอมใช่ไหมยอมแลกกับสิ่งที่ไม่ได้มีตัวตน มันก็ทุกข์เจ็บฟรีนะเจ็บฟรี ยอมแลก หาความสุขทั้งชีวิต กับความสุขที่ไม่ได้มีตัวตนจริงๆเลย สุขเป็นเวทนาเวทนาเวทนาว่างจากตัวตน มีตัวตนที่ไหน เป็นแค่เหตุปัจจัยเกิดจากผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุเวทนาเป็นผลจบเวทนาว่างจากตัวตน เห็นแบบนี้มันเห็นความจริงเห็นความจริง ก็อยากได้เวทนาเดี๋ยวก็ต้องมาเวียนวนอยู่ในสงสารมันต้องสร้างขันธ์ขึ้นมาอีกเหมือนโยมอยากเล่นเกมนะอยากเล่นเกมก็ต้องสร้างตัวละครไปเล่นเกม ติดใจในเวทนาเดี๋ยวก็สร้างตัวละครมาแสวงหาเวทนาอีก แสวงหาแบบไหนแสวงหาแบบหยาบๆหน่อยก็ สุนัขหมาแมวนะดีๆหน่อยก็มนุษย์ ปราณีตหน่อยก็เทวดาละเอียดหน่อย ปราณีตมากหน่อยนะก็พรหม สุดๆก็อรูปมันก็วนอยู่ในเนี่ย ต้องการความสุข สุขแต่สุขที่ปราณีตแตกต่างกันมันก็เป็นระดับของภพภูมิ อีกมิติหนึ่งคือความทุกข์ที่แตกต่างกัน แสวงหาความสุขแตกต่างกันมันคือสภาพความบีบเค้นของความทุกข์ที่แตกต่างกันมันก็เป็นระดับของภพภูมินั่นเอง เนี่ยอยากเล่นเกมก็สร้างตัวละครในเกมติดใจใน เวทนา มันก็สร้างขันธ์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อไปเสพเวทนาต้องการเวทนาหิวเวทนาอยากได้ สิ่งที่มันไม่ได้มีอยู่จริงยอมยอมแลกเนาะ ไม่คุ้มนะไม่คุ้มนะฟังความจริงแล้ว มีแต่ถอยแล้วนะถอยแล้ว สุขที่แท้จริงคือความเป็นอิสระจากความสุข นะไม่ต้องการความสุขอีก สุขจากกามก็ไม่ต้องการสุขจากความสงบก็ไม่ต้องงาน นั่นแหละเขาเรียกว่าที่สุดแห่งทุกข์นั่นเองนะเดี๋ยว